สวัสดีครับ มากับรายการคุยชิวๆ on Tuesday
On Tuesday
เอาตบมือกันหน่อย
โอ้เย่
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการขายของ เค เค แล้วกันเดือนนี้ เราพูดไปแล้วนะ ครั้งที่แล้ว
ครับผมตารางมีไปแล้ว
เราก็ไม่พูดมากเราก็เอาแค่พรุ่งนี้แล้วกัน เป็น v-cd ศูนย์หนึ่ง กับ ศูนย์สอง v-cd นี่คืออะไร ก็คือ V ก็คือภาคใหม่
ภาควีครับ
C ซี ดี ก็คือพวก ห้าสิบเก้า แต่ว่าภาค V เนี่ยจะขาย หกสิบเก้า บาท เป็น deck starter คือเล่นได้เลย ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย ศูนย์หนึ่ง v-cd ศูนย์หนึ่ง เป็น
รอยัล
รอยัลพาลาดิน
Royal v-cd ศูนย์สอง เป็นคาเงโร่
โรโรโร
มันจะเหมือนกับ วี ที ดี ศูนย์หนึ่ง คล้ายๆกันมากเลยอะ
ครับ
คล้ายกันจากดูที่ดู list นะ มันคล้ายกันแต่ วี ซี ดี เนี่ยมันเพิ่มอะไรมาบอล
โปรโมครับผม
เพิ่ม promo มาสามหรือสี่ใบพี่จำเบอร์จำไม่ตัวอะไรจำได้ไหมที่มันหายากๆอะ
อืม
เป็นไดเซตเตอร์ชื่อชื่ออะไรไดเซตเตอร์อะไรก้อนๆนี่แหละ
จำชื่อไม่ได้แต่ว่า มีน้องๆถามหาเหมือนกัน
ที่ทำถามหากันในเว็บอะในใน Shopee Lazada พี่อะเดี๋ยวมันแถมที่เลยนะหกสิบเก้าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พอของออกปุ๊บ คนที่ pre-order พี่ไว้นะครับ พี่ก็จะส่งพรุ่งนี้เลย ส่งพรุ่งนี้ถ้าจังหวัดใกล้ๆก็วันพฤหัสถึง ถ้าจังหวัดไกลก็อย่างเช่นเหนือสุดเชียงใหม่อะไรเงี้ยก็ถึงวันศุกร์ แล้วพรุ่งนี้พี่จะรีวิวนะครับ พี่จะรีวิวขีดหนึ่งขีดสอง v-cd หนึ่ง v-cd ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองเนี่ยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่า
ทุกครั้งของที่ออกนะครับ พี่จะรีวิว แล้วก็วันพุธที่เก้าจะก็จะเป็นว่าจะไม่พูดพูดซะหน่อย พุธที่เก้าเป็น เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดีคือ
เอฟ ดี
Buddyfight เอฟ ดี ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หกเป็นอะไรบอล
ใช่ครับ เป็น Magic ศูนย์ห้า Magic ศูนย์หก เป็น Enchant
ศูนย์ห้า Magic ศูนย์หก Enchant แล้วก็ข้ามไปบนพุธที่ สามสิบ
เป็น
เป็นแวนการ์ดนะครับ วี ซี พี ศูนย์หก
เป็นซองตัด
<coughs> ซองตัดๆนะครับ ขอโทษครับ ซองละสี่สิบ บล็อกละแปดร้อย ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องพี่เรียง My Turn ไว้ที่โต๊ะ คือ My Turn เนี่ยมันมีพวกอย่างเช่นตัวเนี้ย อ่าเนี้ยที่เคยหมดหมดไปเนี่ย
นี
กิฟทูต่างๆนะครับ
่
แต่ละสี ก็ใบประมาณ
ตอนนี้มา
สามสิบบาทนะครับเนี่ย
ตอนนี้มาครบแล้ว
อ่ะอันนี้ข้างหลังเป็นกิฟวันด้วยใช่ไหมครับ
เออลืมบอกข้างหน้าเป็นฟอยล์นะ ข้างหลังเป็นกิฟวันนะครับ
ใช้แบบ two in one
เห็นไหม ไม่ ไม่ต้องเปิง ไม่ต้องพกเยอะ อย่าง deck ไหนที่ deck ไหนที่อยากเล่น one two one two
เอ้ยพวกสลับกัน เมื่อกี้ two สลับ
อ่ะ
one
เออเออเอา <coughs> ขอโทษครับ <coughs> two one เนี่ยเล่นได้เลย
โอเค ถูกต้องแล้ว
แล้วก็พี่ก็ไปสั่งย้อนดออะไรนะบอล
ดอพีจี
อ่า ดอพีจีของ
รอยัล
รอยัล
รอยัลที่หมดหมดไปนะ แล้วก็ไอตัวนี้ นี่
ของสไปซ์สุดโหดนะครับ
ต่อไป โอ้ตัวนี้ต้องใช้ แล้วก็ตัวตัดเวทป่ะเนี่ย
ใช่
แล้วก็ของ Legend
ตัดเฟส
เอ้ยตัดเฟสตัดเฟส
เอาตัดเฟสไม่ตัดเวท พี่บอกอะไรนะตัดเวท
อืม
ต้องตัดเฟสอ่านี่แล้วก็ของดาบไอของ
มหา
Legend
มหามหาเวทไว้ทัด
<coughs> ยังต้องใช้นะครับ เดี๋ยวอนาคตต้องใช้ มีหลายตัวเลย เข้าไป search ว่าไงดีบอล
พิมพ์ว่า M Y
นี่เข้าไป search คำนี้
เคาะ T U R N
M Y T U R N แล้วก็ Z อ่ะ
จริงๆ แค่แค่ M Y T U R N ก็เจอแล้วครับ
อืมไม่ต้อง
เอ้ย M Y เคาะ T U R N ก็เจอแล้ว
เคาะเคาะเคาะก่อน อย่างเช่นมีตัวนี้ด้วยนี่นี่นะทำอะไรได้ก็ไปดูในใน Shopee Lazada ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย ใต้คลิปเนี่ยพี่มีลิงก์ Shopee Lazada แล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็มานะ
ตอนนี้มีมีมาเพียบเลยครับ
นี่อุ้ยมาเพียบเลยนะไปดูแล้วกัน แถมมีของใหม่ด้วยของใหม่ของ ของเดือนนี้จะเป็นแบบละอ่า Shopee สามเอ้ยทุย
แวนสาม
แวนการ์ดสาม
มาดิไฟสาม
ลาอ่าบัดดี้ไฟสามแต่ Shopee สามลาด้าสามไม่ใช่ละ
อ่า แทน
ของแวนการ์ดมีอะไรไอตัวเนี้ย
ของแวนการ์ดก็จะมีเกียร์หมาเกียร์
ใช่ อ่ามาอ่าเสือเสือไม่ใช่หมา
เอ้ยเสือเสือ
เสือมันทำอะไรได้ประมาณว่า
เสือมันบอกว่าถ้าถูกไล่ทับอ่ะจั่วหนึ่ง
ถ้าถูกเลยทับจวนหนึ่ง
อ่าแล้วก็ถ้าถูกทิ้งทำอะไรได้นะ
มันเกรดหนึ่งนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ถ้าถูกทิ้งจากมือ
ถูกทิ้งก็เศร้าเลย
เออ
<laughs> จำไม่ได้ครับถูกทิ้งจากมือทำอะไรสักอย่างอะ
อ่า แล้วอีกอีกตัวอะไรนะของแมลงหรืออะไรนะ
อ่าก็จะเป็นของ
แมลง
Neo Next เอ้ยไม่ใช่ Neo Mega Colony
เมกาโคโลนี่
สายโม่กองที่จะออกใน อี วี ศูนย์ เก้า รัดหน้าออกมาออกเลย
อืมแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ทีเด็ด
เป็น promo ของ Dimension Police
อ่าอย่าเพิ่งบอก promo อันนี้คือคือการ์ด My Turn แต่แล้วมันทำอะไรได้ตัวนี้ประมาณว่า
อ่าครับ มันบอกว่าถ้าเกิดว่ามัน boost ให้อ่ะ boost ให้ใครก็ได้นะ vanguard จะบวกหมื่นตาม force ที่อยู่ในสนามเรา
force สามใบบวกสามหมื่น
โคตรจิมจิม
ครับ
โอ้โหแล้วก็เปลี่ยนเป็น gift สองจากตอนแรกอันนี้ใช่ไหมตอนนี้
อ่าจากจากปกติ
เอา Excel ดิ
เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วฟอสถูกแล้ว
กิฟฟอร์สฟอร์สถูกแล้ว จากปกติเนี่ยเล่น force สองจะเล่นยากเพราะพลังจะน้อยอันนี้สามารถเล่น
นี่
force สองสบายๆเลย
force สองเพิ่มคีเอ้ยเราก็เปลี่ยนเป็นเฮ้ยหรือว่าไม่ชอบเปลี่ยนเป็นหนึ่งแน่
แรงเกิน
แท้
ตีหมื่นหมื่นหมื่นโอ้ย
แล้วก็ต่อไปเป็น buddy เป็นของสตาร์สตาร์สองใบเลย
แรง สตาร์มีสองใบ
สตาร์มีตัวไหนว่ามี
สตาร์จะมี
ไอตัว
ไซส์หนึ่งไซส์หนึ่งตัวหาเครื่องป้องกัน
เอ้ยศูนย์
เฮ้ย
ศูนย์ป่ะ
ศูนย์เหรอ
น่าจะศูนย์นะ
เอาผมจำผิดผมจำผิดเพราะอาโทล่าสามแล้ว
อ่ะ ไม่รู้ศูนย์หรือหนึ่งนะแต่ว่า
ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ถูกแล้ว
อ่า
เอาใช้ได้ turn ละครั้งไอตัวเนี้ยไอตัวที่
ตัวไหนอะ
จั่วสามใบใช่ไหมแล้วไว้เกต
อ๋อเป็นเวทเป็นเวทครับไม่ใช่เธอ
เป็นเวทใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นเวท
ละครั้งเกมละครั้ง
เออเกมละครั้งก็ใส่สักสองใบใบหรือสองใบ
เวทเกมละครั้ง
อ่า
ไปดูต้องใส่นะลองดู
มิสเตอร์เพมก็ใส่ไว้เหมือนกันใบนี้
แล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งต้องใส่สี่ใบเลยตัวอะไรวะ
ไอ้ศูนย์หรือหนึ่งที่เมื่อกี้
เป็นตัว monster ครับไซส์ศูนย์หาเครื่องป้องกัน
อืมตัวหาเครื่องป้องกันนี่แหละ
ทิ้งมือหนึ่งใบหาเครื่องป้องกันจากกองขึ้นมือ
หาขึ้นเลยหาเลยไปดูนะโคตรเก่งเลย
มัน มันจะแข็งไปไหนเนี่ยอาโทล่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งของอะไรวะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของเดนเจอร์
ของแดนเจอร์จำความสามารถได้ไหม
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
จำไม่ได้ว่ะ
อ่า
อ่ะเนี่ยเข้าไปคลิกดูนะใต้ใต้คลิปมีลิงก์
จำไม่ได้เหมือนกัน
my turn พิมพ์คำเนี้ยอ่ะดูสั้นๆ
โอเคโอเค
M Y T U R N เอ้ย M Y เคาะก่อนที
ข้อก่อนครับ
เข้าไปที่ร้านพี่ก่อนนะใต้ลิงก์เนี่ยใต้คลิปเนี่ยมีเพียบเลยพี่ว่าการ์ด My Turn เนี่ยเขาจะเป็นฟอยล์แบบว่าสวยหรูอย่างเช่นเดี๋ยวให้ดูสักใบแล้วกัน
คือนอก
ใบไหนสวยๆวะอ่ะอ่ะใบนี้แล้วกันนี่อ่ะ
มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ท่อไม่ใช่ <laughs> อ่า นี่ครับ นี่ ก็มีความแวบวับวิววาว แล้วก็มีขอบทองด้วย อย่างอ่า นะครับ
มีทั้งแวนการ์ดทั้งบัตตี้ไฟเลยนะอ่ะพอแล้วบอล
ดู skill กัน โอเค
แล้วก็เนี่ยดอ
เราพีจีก็อ๋อนอก
ดอพีจี
นอกจากรอยัลก็จะมีของ
ของรอยัล
ฟาฟอสฟ้าฟ้าฟ้าเฟ
อ่าฟาฟอสมาแล้วใช่ไหม
อ่า ฟาพอสุดฮอต
อุ้ยดอพีจีนี่
ใช่
นี่ฟอยสวยงามฟาฟอสฟาดฟันให้ไฟเฟ
แล้ว แล้วก็เจเน
เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นเป็นเฟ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 นฟินเจเน
เจเน เดี๋ยวจะมี วี ที ดีศูนย์เก้า
ทีดีศูนย์เก้า
เอ้ยช่วงนี้เราขายเป็นใบใช่ไหมหรือเป็นเซตวะเนี่ย
เร็วๆ คนนี้จะขายเป็นใบครับ
พวกนี้พี่ขอขายเป็นใบก่อนนะใบละสามสิบบาทเพราะว่ารอบนี้ซื้อมาก็มันไม่มีโปรโมแถมเลยพี่เลยเพราะว่าเป็นรอบรอบย้อนของเก่าอ่าใบละสามสิบโอเคก็ไม่มีแล้วมาแจ้งข่าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูนะครับพี่จะรีวิว v-cd ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง
เราชมกันเลย
ทำเป็นสองคลิปแล้วกันต่อๆกันทีแรกว่าจะทำคลิปเดียวนะแต่ว่าบางคนอยากดูแค่รอยัลบางคนอยากดูแค่ครั้งนี้เราก็เลือกดูเอาเอาละมีอะไรอีกไหมบอลมีอะไรจะฝากอีกไหมแล้วก็พี่แข่งทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมงเริ่มด้วยบัดดี้ไฟท์พอบัดดี้ไฟท์เสร็จเราก็จะต่อด้วยแวนการ์ดภาค
อ่า อ่า
V
แล้วก็
เสร็จแล้วแวน V เสร็จแล้วก็เป็นแวนพรีเมียมน้องๆที่อยู่แล้วแวะใกล้ๆนะครับทั้งอำเภอเมืองอำเภอต่างๆหรือจังหวัดใกล้ๆเคียงมาสนุกกันได้นะ
ครับผม
ทุกวันเสาร์มาบ่ายสองมานั่งเล่นซ้อมกันก่อนสนุกสนุกเอาละวันนี้มีอะไรอีกไหมบอลสรุป
วันนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
ก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่อุดหนุนพี่มีอะไรก็แชทเข้ามาใน Shopee หรือที่เพจก็ได้นะครับเราจะพยายามแก้ปัญหาถ้าเกิดจากขนส่งเนี่ยเราก็จะแก้ให้จะพยายามตามให้ครับมีบางคนส่งผิดพี่ก็พี่พยายามตามอยู่ครับงานงานยากเหมือนกันเพราะว่าขนส่งเนี่ยไม่ใช่บริษัท Shopee คือเขาจะแยกออกไปอีกต่างหากคือแบบพี่ไม่มีสิทธิ์จริงๆแล้วพี่ไม่มีสิทธิ์ไปไปสั่งอะไรเขาเลยแต่ว่าพี่ก็แค่ขอเขาตรวจสอบก็ขอความร่วมมือกับเขาเขาก็เขาก็ช่วยมานะถ้าช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างคือบางคนก็หมายถึงว่าคนส่งอ่ะอยู่ที่พนักงานจริงๆบริษัทเขาก็น่าจะช่วยได้แต่ว่าอยู่ที่พนักงานคนนั้นอ่ะว่าจะช่วยเราได้แค่ไหนเอาละแต่ว่าถ้าซื้อของพี่ในเว็บพี่จะตามมีปัญหาเคาะมานะครับทักมาพี่จะตามให้ทุกชิ้นถ้ามีปัญหา ทักมาได้เลยเดี๋ยวพี่จะ จัดการให้อันไหนส่งผิดอะไรก็ทักมานะครับถ้าเกิดพนักงานเราส่งผิดเราก็จะแก้ไขให้ไม่ต้องห่วงนะครับอย่าผิดแล้วหายไปแล้วก็บอกโอ้ยนี่แม่งส่งผิดมันโกงคือ วันหนึ่งพี่ส่งหลายชิ้นมันก็โอกาสพลาดมาได้ก็ให้อภัยพี่หน่อยขอโอกาสถ้าเกิดไงก็แชทกลับมาเดี๋ยวพี่ส่งของใหม่ไปให้เลย แล้วก็ส่วนจะส่งกลับไม่ส่งกลับเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าพี่ส่งของที่ถูกต้องไปให้แน่นอนไปแล้วครับวันนี้ก็เล่นการ์ดกันให้สนุกนะครับโรงเรียนเปิดแล้วต้อนรับเปิดเทอมรถติดกันหรือเปล่าเอ่ยไปแล้วครับสวัสดีครับ
ทันทัน